เปิดภาพงานแรก พิ้งกี้สาวิกา ปรากฏตัวร่วมพิธีบวงสรวงภาพยนตร์ ลุคผมสั้นสวย วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พิ้งกี้สาวิกา หลังจากได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจากการตกเป็นผู้ต้องหาคดีใหญ่แชร์ลูกโซ่ forex3d โดยหลังออกจากเรือนจำไม่ปรากฏตัวออกงานไหนมาก่อน ล่าสุดวันนี้ถือเป็นงานแรกของสาวพิ้งกี้ โดยพิ้งกี้นั้นเดินทางมาร่วมในพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องกุมาร ที่ศิวาลัยสถานสวนลุมไนท์บาซาร์ แยกรัชดาลาดพร้าว ท่ามกลางแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงที่ตื่นเต้นกับการมารับงานครั้งนี้ของสาวพิ้งกี้ ทั้งนี้พิ้งกี้มาในลุคผมสั้นสวยไม่เปลี่ยนเลยจริงๆ โดยเธอมีสีหน้ายิ้มแย้มและสดใสทักทายพี่ๆสื่อมวลชน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ